สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกบก็จะมารีวิวนะคะ กระเป๋า Louis Vuitton นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ที่เขาแบบฮิตมากแต่ว่าเป็นตัวใหม่นะคะ ที่เขาออกมาแบบเป็นดีไซน์ที่มัน แปลกใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็ Louis Vuitton ก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ก็คือมีรีวิวหลายๆอย่างไปแล้วเนาะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะห่อมานะคะ แล้วก็จะมีการ์ดมาด้วยน่ารักน่ารักนะคะ การ์ดน่ารักน่ารักก็จะเป็นแบบ เป็นการ์ดเหมือนคล้ายๆจดหมายเขียนโน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีห่อมาด้วย แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ผูกทั้งกล่องแล้วนะ เขาผูกแค่ช่วงข้างหน้านะคะ แล้วก็พอเราเปิดนะคะ เราก็ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะเชือกเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับถุงผ้านะคะ ใบเสร็จก็เก็บไปแล้วนะคะ ใบเสร็จก็คือรีวิวไปหลายครั้งแล้ว ใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นทาดา Louis Vuitton เอ่อ Pochette นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เขาออกมา ก็คือจะมีสายโซ่ให้ ซึ่งตัวนี้ก็ไปหาในช็อปตั้งแต่มันราคาประมาณ สองหมื่น อะ หาไม่ได้ ของไม่มีตัวรุ่นเก่านะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดู เขาจะมีตัว นี้ด้วยนะคะสำหรับการห้อยชาม ห้อยชาม ห้อยพวงกุญแจอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือเราจะแบบห้อยใส่กระเป๋าแบบนี้ก็ได้ แต่ก็มองว่ามันไม่น่าจะสวยเนาะ มันก็จะดูแบบนี้ <laughs> เราห้อยใส่กระเป๋าแบบนี้เนาะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีห่วงนะคะ แล้วก็เขียนว่า Louis Vuitton Made in Paris นะคะ เนาะ แล้วก็ข้างนี้ก็จะมีห่วงสำหรับสะพายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า Louis Vuitton นะคะ แต่มันจะไม่เหมือนรุ่นเก่านะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะตอนท้ายๆจะเอารุ่นเก่ามาดู แล้วก็เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบ คลิปต่อไปนะคะ ว่าแต่ละรุ่นซึ่งก็มีรุ่นเนี้ยสีขาวนะคะ เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบให้ดูเนาะในคลิปถัดไป แต่ว่าคลิปนี้จะมารีวิวตัวนี้ก่อน เขาก็จะมีสายให้นะคะ ก็คือมีหนึ่งสายที่เป็นสายสั้น นะคะ สายสั้นที่เหมือน Pochette Accessory ทั่วไป ที่เขาจะเป็นแบบ ผูกสายแบบเนี้ยเนาะ เนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีสายโซ่ค่อนข้างน้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะคะ ซึ่งสายโซ่จะเป็นสีทองนะคะ แล้วก็จะมีตัว Louis Vuitton ตรงนี้เนาะ มันจะหมุนได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้คลิปแบบนี้ นะคะ ก็จะมีสาย ซึ่งสายโซ่เราเวลาเราสะพายเนาะ เราก็จะเกี่ยวเข้าไป ตึ๊บ แบบนี้นะคะ มันก็จะสะพายได้สองสาย ทั้งสายโซ่แล้วก็สายธรรมดา ซึ่งโซ่เนี้ยเราก็จะไป mix กับกระเป๋าแบรนด์อื่นหรือกระเป๋า รุ่นอื่นก็ได้ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ดูประมาณนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยที่ก๊อฟซื้อมาก็เพราะว่าเซลล์อะเขาบอกว่ามัน mix ได้โดยที่แบบใส่เป็นสายสะพายยาวได้เนาะเดี๋ยวจะมาให้ดู เดี๋ยวเราไปรีวิวข้างในก่อนนะคะ ข้างในจะแตกต่างจากรุ่นเก่านะคะ ก็จะมีตัวนี้มาให้เนาะ ข้างในแตกต่างจากรุ่นเก่า เพราะรุ่นเก่าอะข้างในคือโล่งไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือแบบเปิดมาแบบโล่งๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะมี pocket ให้หนึ่ง pocket เล็กสองข้าง pocket ใหญ่หนึ่ง ข้างนี้จะเป็น pocket แบบมีซิป ข้างใน แล้วก็ด้านนอกซิปก็ได้อีกหนึ่งจุด ข้างในจะเป็นผ้า ผ้าสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ทีนี้ที่เขารีวิวเขาบอกว่าเราสามารถมีอย่างที่ก็บอกเมื่อกี้เนาะว่ามันสามารถคล้องตรงนี้ได้ แต่มันก็ไม่สวยอะก็ว่ามันไม่สวยอะมันก็จะดูแบบแบบเนี้ย ซึ่งมันก็ดูห้อยๆ ซึ่งก็ว่ามันไม่ไม่น่ารัก เอาไปห้อยชามหรือห้อย หรือใครจะห้อยลาบูบูกำลังฮิตอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยเขาเหมือนกับว่าเขาแป๊บหนึ่งนะคะ เหมือนเขาบอกว่าเอาสายเนี้ยไปคล้อง แล้ว mix กันแบบว่าเป็นเป็นคล้ายๆแบบสายโซ่สะพายเป็นเหมือนกับเอ่อ cross body นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูที่น้องเซลล์เขาแนะนำก็แขวนแขวนสายไปแบบนี้เนาะ แล้วก็เราก็เอาสายสองอันนี้ค่ะ มาเกี่ยวกันแบบนี้ มันจะเป็นสายแบบนี้ แล้วน้องเขาก็แนะนำว่าพี่เนี่ยคือสายอย่างเงี้ยได้ ก็คือแบบสะพายแบบเป็น cross body แบบเนี้ยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นสายโซ่ หรือเราจะแบบนะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่ามันจะเป็นแสงมันมืดเนาะ ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย ก็คือสะพายได้นะคะ หรือจะสะพายข้างๆก็ได้ แต่มันก็จะเป็นสายแบบนี้เนาะทุกคน จะเป็นสายแบบสองสายแบบเนี้ยนะคะ ก็แล้วแต่เราจะ mix เนาะว่าจะ mix เป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเทียบกับตัวรุ่นเก่าที่ที่ก๊อฟมีอยู่นะคะ มันก็จะเป็นแนวแบบว่าต่างกันเนาะ แต่ว่าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะมารีวิวให้ดูแต่จะให้ดูก่อนว่าตัวรุ่นเก่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือรุ่นเก่าอ่ะมันจะไม่มีอะไรเลย ข้างในก็จะมีแค่ pocket เนี้ยแค่นี้แค่เดียวเลย แล้วก็สายก็ประมาณนี้ต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ วันนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ